Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for our main event tonight, ladies and gentlemen. Thailand taking on U S A.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการ Max มวยไทยในค่ำคืนนี้ นักชกไทยปะทะกับนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกา และมวยคู่นี้ครับสนับสนุนความมันโดย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทย
Ladies and gentlemen, introducing first your American warrior tonight, thirty years of age, representing Phuket Fight Club Academy. Let's hear it for Charles Johnson!
Ladies and gentlemen, introducing your American warrior fighting out of the blue corner, thirty years of age, representing Phuket Fight Club. Ladies and gentlemen, let's hear it for Charles Johnson.
ดูจากทรงแล้ว
ยังไงครับ
น่า น่าจะห่างจากคู่แข่งไม่น่าจะต่ำกว่า สามถึงสี่ นิ้ว
หมายถึงอะไรครับ
ส่วนสูงครับผม
ไม่แต่ว่าเขาทำสถิติอยู่ มาแข่งที่นี่สองครั้ง กระจับหลุดสองครั้งเลย
ครับผมเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ครับผม เอาต่อ
And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Ubon Ratchathani province, twenty-three years of age, running at Sililak Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Drogba รองสมัครอบจอุดรธานี
กำลังใจเด็กไทยหน่อยสิพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, your Thai warrior representing Ubon Ratchathani Province, Thailand, Drogba รองสมัครอบจอุดรธานี
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมครับ นักชกในมุมน้ำเงินครับชาวจอห์นสันครับ นักชกจากสหรัฐอเมริกาในวัยสามสิบสามปี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับ สามฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่ง ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับแสงเทียนน้อยศิษย์สวัสดิ์ออฟเอาไว้ครับ จากค่ายมวยภูเก็ตไฟท์คลับครับ ส่วนด้านนักชกในมุมแดงครับเจ้าของฉายาผู้พิชิตความเจ็บปวดดร็อกบาอบจรองสมัครอุดรธานีครับ ชื่อจริงชื่อนายเอกบดินทร์จันพวงจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีในวัยยี่สิบสามปีครับ สามฟอร์มหลังที่ฝากเอาไว้ไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเสมอหนึ่ง จากศิริลักษณ์มวยไทยยิมครับ เอาละครับรุ่นยักษ์รุ่นใหญ่ท่านผู้ชมครับ ถือว่าฟอร์มหลังสามไฟน่าสนใจทั้งคู่เลยครับ เจ้าชาวจอห์นสันครับนักชกในมุมน้ำเงินจากสหรัฐอเมริกากับนักชกไทยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปเริ่มมวยคู่เอกประจำรายการในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญผู้บริหารหนุ่มไฟแรงผู้นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลกท่านประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระต่อเจริญสุข Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mister อาศิระต่อเจริญสุข คุณอาศิระจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai ให้กับนักชกมวยคู่เอกประจำรายการในค่ำคืนนี้ครับ Mister อาศิระ will be giving Max Muay Thai medals for the fighters of the main event. เอาขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ And now let the main event begin.
ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการและเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยครับ คุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ ผู้ที่นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลก ประธานหนุ่มของเราครับ ขึ้นไปมอบเหรียญเป็นกำลังใจให้กับคู่เอกนำรายการในวันนี้ครับทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินวันนี้ต้องบอกว่าได้ได้ตำนานของเวทีแม็กซ์มวยไทยครับดอเรียนไพรส์ครับซึ่งเป็นคุณอาครับของทางด้านเจ้าชาวจอห์นสันครับ ที่บอกว่าเป็นตำนานเนื่องจากเคยสร้างประวัติศาสตร์ครับ บวกศอกภาษาอังกฤษเรียกว่า double knockout ครับแลกกับทางด้านโจนาธานเลอแคทจากฝรั่งเศสในวันนั้น โดนเข้าไปคนหนึ่งโดนหมัดคนหนึ่งโดนศอกร่วงลงไปพร้อมกันแต่เป็นทางด้านเจ้าดอลเลนไพรส์เลยครับที่เป็นฝ่ายลุกขึ้นมาแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในวันนั้นอย่างเหลือเชื่อ เอาละครับ วันนี้กองเชียร์จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยดังกระหึ่มเลยครับ ขนมาเนี่ยหลายสิบชีวิตครับเอาละครับมาเปิดเกมบุกก่อนครับทางด้านชาวจอห์นสัน
ครับประเภทหัวร้อนไวครับทางด้านชาวจอห์นสันทักทายไปก่อนครับแข้งซ้ายหวดรวมเข้าไปทีเดียวบังไม่ทันครับทางด้าน เอาละครับเดินเข้ามาด็อกบาบังไม่ทันครับ
กับปั้นขวา รวมหมัดนี่เลยครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับ เดี๋ยวดูครับวันนี้เข้มข้นแน่ๆครับถีบด้วยซ้ายเอาไว้ครับทางด้านดร็อกบา
โดนเข้าไปในหน้าตาไม่บ่งบอกครับด็อกบาเก็บความรู้สึกได้เก่งครับ
ไม่ว่าจะเศร้า จะ happy มีความสุขก็หน้าเดียวครับทางด้านเจ้าดร็อกบา
นี่ครับยอดมวยอารมณ์เดียวครับหน้าตาท่าทางนี่ไม่มีแสดงออกมาแม้แต่อย่างใด ครับชาวเดินต่อ ค่อยๆลุยเข้ามาครับ
ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกับนักชกคนเดียวกันมาก่อนนั่นก็คือทางด้านแสงจันทร์ครับต่างฝ่ายต่างเอาชนะแสงจันทร์เพชรอาศิระมาได้ครับ นะครับถีบเอาไว้ครับทางด้านชาวจอห์นสันครับ
ว่าฟอร์มได้กันครับโอ้ยบอกลูกนี้ถามไม่ทิ้งครับโอ้ยหน้าสะบัดครับโดนมาเข้าไป
อ้าวแม่ไล่คออะไรครับทางด้านเจ้าดร็อกบา ยังยิ้มได้แล้วแต่ว่าประการทรงตัวเหมือนจะมีปัญหาครับทางด้านชาวจอห์นสันครับ
ยิ้มได้ก็จริงครับแต่อาการบ่งบอกครับ บ่งบอกถึงความเจ็บปวดของด้านชาวเอาละครับด็อกบาร์ฉวยโอกาสโจมตีเข้าไปครับ
เอาละครับฝืนแล้วพุ่งเข้ามาพยายามจะสับด้วยศอกขวาครับด้านชาวจอห์นสัน เลือกเลยครับกระแทกซ้ายวัดมาแล้วจับใน ตีด้วยขวาก่อนครับชาว เอาละครับใช้วงในเล่นงานครับเนื่องจากสรีระรูปร่างนั้นได้เปรียบส่วนสูงครับแต่ว่าต้องยอมรับนะท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าคนไทยจะเตี้ยกว่าแต่น้ำหนักปล่อยคู่นี้เนี่ยเท่ากันนะครับ
ครับทำหนักเป็นเกณฑ์ครับอ้าวดันแทงขวาเข้ามาครับเท้า ล็อกในโอ้โหตบขวาครับทางด้านล็อกมาครับโอ้ยยังไม่ยังเท้าโดนครับ
เอาละครับเป็นเรื่องเลยครับท่านผู้ชมครับ ได้มาหนึ่งนะว่าเป๋เช่าไหวไม่ไหว ไม่ไหวหรือเปล่าไม่ไหวแล้วครับโอ้โห
โอ้ชาวยังมึนงงครับตอนนี้อาการไม่ดีครับ
โอ้แล้วด็อกบาแกสะใจเหลือเกินครับ โอ้ยังมึนยังงงอยู่เลยครับร่านชาวจอห์นสัน ว่าบริเวณโพรงจมูกครับ น่าจะมีปัญหาครับ โอ้โห ปิดเกมเร็วครับ ไม่พลาดครับ ตบการ์ดแล้วสับเข้ามาครับทางด้านดร็อกบาเดี๋ยวดูนะครับภาพช้า นี่เป็นจุดเกิดเหตุจุดแรกครับที่พยายามจะเล่นงานก่อนจากดร็อกบาครับดึงแล้วคืนด้วยหมัด โอ้โหแล้วจังหวะสับศอกขวาอีกทีเป๋เลยครับ โอ้หลังจากนั้นเนี่ยแกไล่ถลุงครับกดแขนแล้วสับขวาเข้ามา โอ้โหแล้วไล่จ้วงเลยครับทางด้านดร็อกบา นี่ครับกรรมการเบรกเกมครับ แต่ว่าพอนับแล้วเนี่ยทางด้านชาลจอห์นสันยังคงเซไปเซมาครับ โอ้โหคอเนี่ยพลาดเชือกเลยครับท่านผู้ชมครับพลาดไปครับเอาท่านผู้ชมครับไปบนเวทีกันครับ
That was a crazy fight, ladies and gentlemen. Let's check out the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus. Max Muay Thai Facebook Page. All right, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout, red corner, Drogba รองสมัครอบจอุดรธานี.